โอเออเหอะ
กากอย่าไปใช้
เสียงดังเกิน
โคตรเกลียด
โอเค วันนี้ก็จะมาแบบสอนเจ็ดสิบสองนะ
ห่วยอ่ะห่วย
มาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนไป
ห่วยอ่ะอย่าไปใช้เลยอย่าไปใช้เลย
อย่างแรกนะ เราลองทำช้าๆก่อน
ห่วย
ไอ้ได้ยินเสียงไอ้พวกเด็กน้อยคุยกันไม่ต้องไปสนใจนะ
ไดเวอร์กากไอ้ ไดเวอร์กาก
ผมบอกให้จริงๆ
จอฟ้า
มาเริ่มแรกอยู่ที่ก่อนนะ แบบปล่อยเมาส์ไปเลย กดแค่
เอ้า
ลองกด W A S D จะเป็นการอย่างนี้นะหมุนไปด้านซ้าย
ก็เห็นมีแต่ คนด่าจอฟ้าแต่ก็ราคามันก็จะถูก กว่า
W A S D W A S D W ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำจนกว่าเราจะชินนะ พอเราจะเปลี่ยนไปด้านขวาแล้วก็เป็น W
เอ้าเขาแก้แต่แก้ช้า
W D S A W W D S A W
เกลียดอ่ะ ห่วยห่วยจะไปใช้
นี่เฮ่ นี่ลองกดชิปอยู่ที่แล้วกดชิป
ก็กว่าจะแก้
W A S D W กดไปเรื่อยๆ W D S A W ให้นิ้วให้นิ้วเรามันชินอะ
เฮ้ยไอ้เฟรม
ให้นิ้วเรามันชินก่อน พอทีนี้เราเราเริ่มการสะบัดเมาส์ เราจะหมุนไปด้านซ้ายใช่ไหม นี่เรา มือที่เรากดคีย์บอร์ดเนี่ยหมุนไปด้านซ้ายอย่างนี้นะ
ฮะ
แล้วกดชิปไปด้วย แต่ว่ามือด้านขวาเราที่ถือไม้ที่ถือไม้เหี้ยอะไรที่ถือเมาส์เนี่ยให้หมุนไปอย่างนี้นะ
ใช่ใช่
ให้หมุนไปด้านขวา ถ้าเราหมุนถ้ามือที่กดคีย์บอร์ดเราหมุนซ้ายแล้วก็หมุนไปด้านขวาอย่างนี้นะ
โอ เอ็ม ดี กาก
อย่างนี้ พอเวลาเราวิ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ
แล้วแต่
เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เออ
ไปเส้นห่วย
พอหมุนขวาใช่ไหม
ห่วยแตก
พอเราหมุน พอเราหมุนขวาอย่างนี้นะ แล้วก็เอาเมาส์เนี่ยมาหันไปทางด้านซ้าย ก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ยเป็นหนึ่งหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ นี่จะเป็นอย่างนี้
แล้วแต่ เตือนแล้วนะ
อันนี้คือหมุนซ้าย อันนี้คือหมุนขวา โอ้ย พูดไปก็งงเหมือนกันแหละอืม
เตือนแล้วนะ
ก็ประมาณนี้แหละครับ
ระเบิดเฉยอะไร
การเจ็ดสิบสองแบบ เจ็ดสิบสองแบบ เจ็ดสิบสองแบบชุยๆอ่ะ เออเขาเรียกว่าการเจ็ดสิบสองแบบชุยๆ สอนเจ็ดสิบสองแบบชุยๆ ก็ทำหมุนไปอย่างเงี้ย วนไปกับที่ก่อน ยังไม่ต้องกดชิปก็ได้ แต่ว่าหมุนไปกับที่อย่างนี้ก่อน
สวัสดีครับผมกับผมฮานิทีเอ็ก
เนี่ยหมุนไปอย่างนี้ก่อน หมุนไปเรื่อยๆเนี่ย
อยู่ในรายการฟิวชแนล
เดี๋ยวเราก็ชิน
เอ็กซ์ สอง
นี่ฆาตกรมาหากูแหละ ปล่อยแม่งไป หมุนไปเรื่อยๆนะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
หมุนซ้าย
เธอไม่รู้บ้างเลย
หมุนขวา
แอบสนใจอยู่นิด
ไหนวะฆาตกรไอ้เหี้ยมันหนึ่ง
เธอจะช่างเฉยเมย
ไป เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาจู้ฆาตกรแล้วนะ สวีอยู่ไหนมาในบ้านเล็กหน่อยดิ
ได้
อย่าเพิ่งตีนะ มึงตีกูต่อยนะ
อ่าได้ได้ได้มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห ฮิวบิลลี่พ่อมึงอะฮิวบิลลี่ไอ้เหี้ย โอ้ยมึงเอากันหน้าต่างมาอีกเลย กูละเกียดจริงๆ ไปอยู่ฝั่งไหนดีวะ ไปอยู่ฝั่งนู้นไป
อืม
กูจะจุก ไปอยู่ฝั่งนู้นไกลๆ เออ ไล่มา ไล่มา
ให้ตีเลยวะให้ตี
เออ อะไรก็ได้ กูเจอทุกอย่างแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เออ กูแตก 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 อุ้ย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  โอ้โหไม้พังว่ะเย้ย เจอตัวนี้เราต้องเปไม้ครับใช่ครับน้องเจอตัวนี้เราต้องเปไม้นะเด็กๆ เกามาเออกูแตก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  อยู่กูอยู่กูอยู่กู ทั้งวันอยู่กูทั้งวัน มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะมัสวี
อืมมั้ง
เลื่อยอ่ะโคตรไกลเลยนะ แล้วก็ไปโยกกลับบ้านเล็ก เฮ้ยกูแตกโอ้โหเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยมึงฆ่ากูมึงฆ่ากู
อ่าอ่า
มึงยังไม่ได้ฆ่าหน้าต่างทำไมหน้าต่างมันปิดวะ
อ่าอ่า
ฮะ
หลุดเลยดิดดิดไม่รู้ไง อ๋อถ้าข้ามเยอะ
ยังมึงเปิดโปรใส่กูปะเนี่ย
ไม่ได้เปิด
ข้ามเยอะอะไรเฮ้ยกูเพิ่งข้ามเองไอ้สัตว์มึงเปิดโปรใส่กูกูโดนโปรทุกคนว่ะ
กูไม่ได้เล่นโปรไอ้เหี้ย
กูล้อเล่นกูล้อเล่นกูล้อเล่นไงเราเล่นเราเล่นไม่ได้ไง
เออล้อเล่นล้อเล่น
หนึ่งเหี้ยกูหาที่เล่นก่อนไอ้สัตว์ กูเดตามาตามากูเดตามาตามา
อ่าอ่าไปหาที่เล่น
อย่าเพิ่งตีดิเอาตีทำเหี้ยอะไรนะ อย่าเพิ่งตีกูโอ้
อ่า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 
ไอ้นี่แม่ง ไม่เป็นคำสั่งเลยว่ะ
อ่าอ่า
มึงกดมึงตีหน้าต่างดิตีอะไรก็ได้ มันไม่ช่วยให้นี่เลย ไม่ช่วยให้กูดิ้นเร็วขึ้นเลย ด่านนี้ที่จุกมันน้อยอ่ะ โหกูแตก มาดิ เฮ้ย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  อยู่กับกูในเอวิไนเราสัญญาจะไม่ทำให้เสียใจ เฮ้ยโอ้กูแตกอีกแล้ว เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิวัวจริงแล้วกูจะเปิดโหมดก๊อตแล้วกูบอกเลย มึงวางกูดิปล่อยแล้วก็วางแล้วก็หยิบวางแล้วก็หยิบดิ มันได้คะแนนป่ะอย่างนั้นอะ
ได้
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งตี
อ่ะ
กูจะลองเล่น แอล ที กับมึงไปอยู่ฝั่งไปอยู่ไกลๆหน่อยดิ ดูดิจะเล่นได้ไหมตัวนี้ มามามา ไล่มาไล่มาโอ้ยเยี่ยแม่งก็ไกลเกิน อุ้ยกูแตก
เย้ใจฮาร์ดว่ะ
โอ้โหพ่อมึงไงอย่ายกเลยดิเฮียกูแตกกูแตกเอ้ยกูแตกเอ้ยกูแตก เอ้ยกูแตกกูแตก อู้ มาดิวะ ไอ้เหี้ยมึงก็ไม่เล่นตัวไมเคิลเนาะไอ้เหี้ยเล่นตัวอะไรก็ไม่รู้
กูฝึกอยู่กูฝึกเนเธอร์เฟสอยู่
เล่นตัวโคตรเหลี่ยมเลยอย่าเพิ่งตีกูอย่าเพิ่งตีกูขอขออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูจะลองเล่นแมตช์นี้ไปอยู่ไกลๆก่อน ไปอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงบ้าน อะไรฆ่ากูไม่ได้ฆ่ากูไม่ได้ว่ะทุกคน
โอ้ไอ้เหี้ย
ทุกคนคิดว่าไงครับเด็กๆน้องๆหนูๆที่ดูนะครับผมคือโนหนึ่งของการจู๊กเกมมิ่ง
โคตรเหี้ยเลย โอ้ย เหี้ยตัด
Thailand can you smile you something wrong นะเด็กๆน้องๆหนูๆโอ้โห
โคตรเหี้ย เฟรมดูอยู่ปะ
โนหนึ่ง
เฟรมดูอยู่ปะ